สวัสดีครับพบกับเกษตรสุข by Pawin นะครับ วันนี้นะครับเราจะ เสนอในเรื่องของการปลูกไม้ผลในภาชนะ นะครับ ในภาชนะที่ว่านี้ก็อาจจะเป็นกระถางนะฮะแต่ว่าในที่นี้ อาจารย์เจี๊ยบนะครับ ได้ใช้ถุงก็อยากให้อาจารย์เจี๊ยบลองได้ คุยถึงแนวทางในการปลูกไม้ผลในกระถางนะซึ่งที่เราเห็นพวกนี้ก็จะเป็นพืชใน ตระกูลส้มนะครับครับ
ค่ะ ค่ะก็ในส่วนของตัวถุงปลูกนะคะก็จะเป็นถุง Smart Pot หรือตัว Big Bag นะคะก็
อือฮึ ครับ
อาจจะมีชื่อเรียกที่แตกต่างกันไปค่ะ
อ๋อ
นี่ก็จะปลูกตัวของ ส้มนะคะแล้วก็
ครับ
มีการเปลี่ยนยอดเป็นไม้ผลแฟนซีซึ่งก็สามารถที่จะให้ผลผลิตได้ค่ะอันนี้ก็จะเป็น้มะกรูดนะคะที่มีการเปลี่ยนยอด
โอ ก็นี่เป็นผมว่าที่เราเห็นเนี่ยเป็นสิ่งยืนยันว่าการปลูกไม้ผลในภาชนะเนี่ยสามารถที่จะให้ผลผลิตเป็นที่น่าพอใจนะที่เห็นนี่ก็เป็นมะกรูดนะแล้วบางยอดเนี่ยอย่างยอดนี้นะครับเห็นไหมฮะ นี่กำลังเริ่มออกดอกนะครับแล้วกิ่งนี้ติดผลนะครับ ก็ ผมว่าน่าสนใจนะครับคราวแล้วเราเคยเสนอไปแล้วว่าเรื่องของ การทำไม้ผลแฟนซีเนาะแต่วันนี้เราจะเสนอว่าการทำไม้ผลในภาชนะอย่างต้นเนี้ยนะอยากให้ดูนะว่าโอ้โหการออก
ค่ะ
ผลนี่ก็ เป็นที่น่าพอใจเลยนะครับนะแล้วไอ้นี่เป็นอะไรเนี่ยสีขาวๆเนี่ยเจี๊ยบ
อันนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนยอดนะคะเพื่อที่จะทำแฟนซีค่ะอันนี้ก็จะเป็นมะกรูดค่ะเพิ่งเปลี่ยนยอดไปซึ่งก็จะมีการคุมนะคะเพื่อที่จะลด
โอ้ ครับ โอ้
ความร้อนจากแสงแดดเพราะว่าเรา
อ๋อนี่ รอยต่ออยู่นี่เนาะ
ใช่ค่ะเพราะเรามีการเปลี่ยนยอดที่เป็นกลางแจ้งไม่ได้เปลี่ยนไว้ในร่มนะคะเราก็จะมีการช่วยในการลดความร้อนค่ะอาจารย์
ครับ โอ้นี่ก็เป็นเทคนิคอีกอันหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ครับที่จะ ถ้าความร้อนเยอะเกินไปบางทีอาจจะตายนึ่งนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็ลดโดยใช้ เขาเรียกถุงอะไรเนี่ย
จริงๆตัวเนี้ยก็คือเป็นถุงกระดาษค่ะที่เอาไว้คลุมช่อดอกข้าวโพดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เหลือใช้แล้วเราก็มาทำการคลุมตรงนี้ไว้ค่ะ
ครับ ครับ นี่เอามาใช้ได้นะครับ
ค่ะ
เราดูต้นอื่นๆเป็นยังไงบ้างนะฮะลองดูนะฮะอันนี้น่าจะเป็นมะนาวนะครับเนี่ย
ใช่
มะนาวนี่กำลัง ให้ผลผลิตด้วยเหมือนกันนะครับเนี่ย
ค่ะอันนี้ก็กำลังติดลูกค่ะแล้วก็ออกดอก
นะ ครับ ออกดอกก็มีนะต้นเดียวนี่มีอยู่
ค่ะ หลายรุ่น
หลายรุ่นเลยนะครับเดี๋ยวอยากจะพาไป เดินชมต้นอื่นๆด้วยนะครับเดี๋ยวผมขอดูอย่างนี้นะครับ อ๋อต้นนี้ ดกมากเลย นะครับที่สำคัญนี่เท่าที่ผมเห็นนี่อาจารย์เจี๊ยบ มีไม่ต่ำกว่า3รุ่นมั้งเนี่ยอาจารย์เจี๊ยบ
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็มีที่กำลังออกดอกด้วยค่ะ
นะฮะ กำลังออกดอกก็มีนะอันนี้ก็ใกล้จะ เก็บเลยนะอีกสักพักน่าจะเก็บได้ นะครับอันนี้มีการให้น้ำยังไงครับเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นการให้น้ำแบบขาปักค่ะอาจารย์ก็คืออาจจะปล่อยให้น้ำวันละ1ครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะขึ้นอยู่กับอากาศแต่ว่า
ครับ ครับ
สามารถที่จะเว้นวันได้2วันหรือ3วันแต่ว่าโดยปกติแล้วถ้าเกิดมีเวลาอาจจะตั้ง timer ไว้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะให้วันละ1ครั้งเพราะว่าเขาอยู่ในถุงปลูกถ้าเกิดว่าต้นโตหรือออกดอกติดผลนะคะควรจะได้รับน้ำค่ะ
ครับ ครับนี่อาจารย์เจี๊ยบผมเกิดแนวคิดเลยนะที่อาจารย์เจี๊ยบทำตรงนี้นะผมยังดูว่า ตอนนี้ต้นมันเล็กเนี่ยสามารถที่จะปลูกถี่แบบนี้ได้นะ
ค่ะ
พอทรงพุ่มใกล้ชนกันนี่เราสามารถยกไปตรงอื่นได้อีกนะ
ใช่
นี่คือข้อดีของการปลูก ไม้ผลในภาชนะนะแต่ถ้าเราปลูกในดินเนี่ยเราจะย้ายลำบากแล้วนะแต่ว่าเราต้องมีการจัดส่งเอาแต่สำหรับอันนี้ลองดูนะเรียงเป็นแถวยาวเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะ เราทำทั้งแฟนซีด้วยแล้วก็ทำทั้ง เรื่องของ การผลิตไม้ผลให้ออกดอกติดผลในกระถางเนี่ยถ้าเป็นพืชในวงส้มนี่เห็นได้ชัดเจนเลยนะอาจารย์เจี๊ยบผมว่า ทำแล้วสำเร็จนะสามารถที่จะทำให้ออกดอกติดผลได้นะครับ
ค่ะ
เห็นได้ชัดเจนนะผู้ชมนะครับนะ เดี๋ยวเราไปดู ต้นอื่นบ้างนะครับพันธุ์อื่นบ้างนอกเหนือจากส้มวันนี้ส้มนี่ผมมั่นใจแล้วเพราะว่าเราเห็นกับตาแล้วว่าได้ผลดีจริงๆอาจารย์เจี๊ยบจะพาไปชมอะไรอีกครับเนี่ย
ก็จะมีตัวอะโวคาโดค่ะอาจารย์ที่ปลูกทั้งในถุงแล้วก็ในเข่งนะคะที่สามารถที่จะออกดอกแล้วก็ติดผลได้ค่ะ
ครับ ครับเดี๋ยวเราตามไปชมกันนะครับ ตอนนี้เรายืนอยู่ที่ ต้นอะโวคาโดนะครับและที่สำคัญก็คือเห็นออกดอกด้วยนะอยากให้อาจารย์เจี๊ยบได้ อธิบายต้นนี้ด้วยนะครับ
ค่ะก็อันนี้จะเป็นอะโวคาโดพันธุ์พบพระ08นะคะที่มีการเปลี่ยนยอดมาค่ะอาจารย์นี่ก็จะปลูกในเข่งนะคะซึ่งจริงๆก็ออกดอกแล้วแต่ว่าตัวที่จะให้สมบูรณ์จริงๆอาจจะรอต้นอีกสักปีนึงแต่ว่าเขามีการออกดอกก็อาจจะปล่อยให้ออกดอกไปก่อนแล้วก็มีการตัดแต่งค่ะ
ครับ ครับ ครับอาจจะมีการตัดช่อผลอาจจะปลิดผลนะให้มันผลมันสมดุลกับ ขนาดของต้นเมื่อกี้เราเห็นจาก ภาชนะที่เราใช้ถุงเนาะ
ค่ะ
เป็นภาชนะอันนี้เราใช้เข่งก็ได้
ค่ะ
อย่างอื่นก็ได้นะกระถางก็น่าจะได้นะครับ
ได้ค่ะกระถางก็ได้
ครับ
ถุงที่เป็นถุงสีขาวลักษณะถุงกระสอบอย่างนี้ก็ได้
ครับ
สำหรับการปลูก
อยากจะให้บอกข้อดีของการปลูกไม้ผลในภาชนะครับ
จริงๆข้อดีนะคะก็คือสำหรับพื้นที่ที่ค่อนข้างจะจำกัดพื้นที่น้อยอย่างเงี้ยค่ะสามารถที่จะปลูกได้แล้วก็สามารถที่จะเคลื่อนย้ายได้
ครับ เคลื่อนย้ายก็ได้นะถ้าบางทีเราเคลื่อนย้ายได้หรือ เราจะผลิตเพื่อที่จะจำหน่ายก็ได้หรือจะเป็นของฝากก็ได้นะ
ค่ะ
ครับแล้วผมว่าอีกที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือการปลูกไม้ผลในภาชนะนะถ้าอย่างส้มเนี่ยเราสามารถที่จะกักน้ำอ่ะ
ค่ะ
เพราะบางพืชที่มันถ้าเรากักน้ำเนี่ยจะทำให้เขาออกดอก ได้ดีขึ้นนะครับก็อันนี้ก็เป็นข้อดีหลายๆอย่างของการปลูกไม้ผล ในภาชนะนะครับ